ร้านรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ วันนี้ผมมาอยู่แถวปทุมนะครับคลองหกเลย มาได้เจ้ายามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนไฮบริดคันนี้นั่นเอง คันนี้นะครับจะได้เป็นล้อสีทองมาด้วยนะครับ แบบนี้เลยแล้วก็ตัวรถเห็นไหมสีค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบแบบเข้มๆนะครับ ให้ดูความใสของรถเขาก่อนนี่นะครับ บอกแล้วว่าร้านผมเนี่ยรับซื้อรถแต่ละคันให้ราคาสูงจริงๆนะแล้วก็รับรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ คันนี้วิ่งมาแค่ เก้าสิบหก กิโลนะครับผม ไมล์หลักสิบนะครับผม นี่ book service กุญแจมีมาให้ครบนะครับ เหมือนกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผม นี่ book service มีมาให้ครบด้วย ก็อย่างที่บอกนะครับ ลองพิจารณาดูกันง่ายๆนะ ว่าเวลาผมรับซื้อรถเนี่ย ถ้าราคาไม่ดีจริงนะครับ ผมไม่เขาเรียกว่าไงลูกค้าไม่ติดต่อมาขายรถใหม่ๆแบบนี้ให้เราเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเป็นจุดสังเกตเลยนะว่าเรารับซื้อรถเนี่ยให้ราคาสูงจริงไหมนะครับ และถ้าเกิดหากใครอยากจะขายมอเตอร์ไซค์ได้ราคาดีแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก รับซื้อรถทั่วประเทศไทยนะครับผม ขอบคุณครับ